สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะที่เล่นเกม Sim FreePlay นะคะ วันนี้นะคะป้าโอ๊ตเนี่ยได้ดาวน์โหลดเกม ไม่ใช่ดาวน์โหลดสิ เอ๊ะเรียกอะไรดี ก็ดาวน์โหลดนั่นแหละถูกแล้ว คือโอ๊ตได้ตัดต่อเกมในแท็บเล็ตก่อนนะคะ แล้วมันไม่เต็มจอไง กูก็เลยดาวน์โหลดลง YouTube เสร็จปุ๊บก็ดาวน์โหลดลงในคอมพิวเตอร์ แล้วก็เอามายืดนะคะ ทุกคนก็เลยเห็นจอมันเป็นหน้าตาประหลาดๆถูกบีบแบบนี้นะ เกมนี้เนี่ยนะโปรเล่นมาได้ประมาณ ปีหนึ่งอ่ะ ปีหนึ่งนะคะ จากที่มีบันทึกไว้ในช่องเนี่ยนะโปรได้โพสต์วิดีโอแรกเมื่อเดือนเมษวันที่ 7 2020 นะ เมเดือนอะไร January February March April May มกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาพฤษภามิถุนา <laughs> ต้องไล่กันเลยนะ มิถุนาไม่ใช่มิถุนาสิพฤษภานะ เดือนเมเดือนพฤษภานะ แล้ว ก็มี ความติดขัดที่ต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ก็ยังทำไม่ได้นั่นคือ ต้องไปที่เมืองอื่น แล้วก็ ต้องหาสระว่ายน้ำ อันเนี้ย หาไม่เจอสักทีอ่ะ เพราะว่า ในเมืองอื่นที่โบ๊ทไปอะนะ มีบ้านอยู่ประมาณ 3-4 หลังมั้ง ประมาณนี้แหละนะ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นที่โบ๊ททำ สปีดเอาไว้เนี่ยนะ แล้วโจทย์อ่ะ ก็บอกให้อ่ะไปเล่นน้ำไปเล่นสระว่ายน้ำที่บ้านของคนในเมืองอื่นอ่ะ ผมไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ ใครที่ผ่านโจทย์อันนี้ไปแล้วอ่ะ มาแนะนำป้าโอ๊ตหน่อยสิว่าทำยังไง <laughs> โอ๊ตเล่นมาปีหนึ่งนี่หาสระว่ายน้ำเพื่อนบ้านไม่เจอ ไม่ใช่เพื่อนบ้านเลยเป็นบ้านของคนข้างบ้าน เอ้ยของเมืองอื่น เมืองอื่นๆ ไม่ใช่บ้านคนข้างบ้าน โอ๊ตไปเจอเป็นบ่อน้ำก็ทำได้อย่างเดียวคือให้อาหารเป็ด แต่ไปลงเล่นสระว่ายน้ำไม่ได้อะแล้วในเมืองนั้นน่ะ เราสร้างบ้านได้ด้วยหรือเปล่าเนอะไม่ได้คิดเดี๋ยวคราวต่อไปจะสังเกตดูว่าเราสร้างบ้านได้ด้วยหรือเปล่า วันนี้ที่เล่นเนี่ยก็ได้โจทย์ ทำให้คนบนเกาะมีความพึงพอใจและมีความสุขแม่เอาใจยากจริงแล้วโบ๊ทก็ไม่เข้าใจเว้ยมันจะมีให้เลือกใช่ไหมล่ะว่าเราจะทำสิ่งตลกอะไรอ่ะแล้วมันก็จะมีประหลอด ตอนแรกโบ๊ทก็นึกว่ามันจะง่ายเว้ยเพราะว่าตอนเล่นครั้งแรกเนี่ย ทำตลกให้ผู้ชายคนหนึ่งโอ้โหเขาก็พอใจแบบชนะคนก็ชนะชนะชนะตลอดเลยนะ แล้วพอมา ทำตลกให้กับผู้หญิง เอ้าทะลุประหลอดแตกไปเลย <laughs> แพ้ไม่รู้ว่า เกมมันจะพาเราไปถึงไหนนะ มีคำถามน้องมาถามถึง โจทย์ที่เกี่ยวกับ บ้านทรายนะ บ้านทรายใช่ไหมวะ <laughs> โบ๊ทก็ไปดูของฝรั่ง ไม่เจอหรือฝรั่งเขายังเล่นกันไม่ถึงหรือเปล่า น้องเล่นถึงเลเวลอะไรเราก็ไม่รู้เนาะโหยเล่นเร็วมากอะโบ๊ทยังทำไม่ถึงเลยอะตอนนี้ก็ จะกลับมาเล่นเกมนี้ให้มากขึ้นนะ เพราะว่าอยากรู้เหมือนกันที่น้องเขาเล่นนะ แต่ว่าเกมนี้เวลาเล่นแล้วต้องใช้สมาธิ เนื่องจากต้องทำความเข้าใจโจทย์ไง โจทย์ก็ไม่ค่อยจะเข้าใจว่าคืออะไรเท่าไหร่นะ <laughs> มาเล่าสู่กันฟังในส่วนของเกมเท่านี้นะคะ ใครที่เล่นเกมกันอยู่ มีอะไรที่แนะนำโบทได้บ้างนะ มาบอกกันบ้างโดยเฉพาะจะหาสระว่ายน้ำของบ้านที่อยู่ในเมืองอื่นยังไงเนี่ยแหละ หามาเป็นปีแล้วหาไม่เจอสักที โจทย์นี้ทำยังไงก็แก้ไม่ได้สักทีนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ